ขณะที่นายกษิต ภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพูดถึงการติดตามตัวพันตำรวจโททักษิณครับว่าได้ประสานไปยัง ยู เอ อี แล้วหลายครั้ง ซึ่งต้องขึ้นอยู่กับ ยู เอ อี ว่าจะมีดุลยพินิจอย่างไร เนื่องจากไทยและ ยู เอ อี นั้นไม่มีสนธิสัญญาส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างกัน แต่ระหว่างนี้ทาง ยู เอ อี ได้ขอความร่วมมือจากพันตำรวจโททักษิณไม่ให้ใช้พื้นที่ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองครับ
ส่วนการที่สสพรรคเพื่อไทยเดินทางไปพบพันตำรวจโททักษิณจะเข้าข่ายเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือไม่นะคะนายกษิตก็บอกว่าขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศว่าจะตีความอย่างไรค่ะ
ไปไปหาทักษิณอะไรเงี้ย
อันนี้ก็เรื่องของนักการเมืองฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้องให้ความร่วมมือแล้วก็เป็นเรื่องของหลักฐานแล้วไปพิสูจน์ได้ยังไงเขาไปนั่งคุยอะไรกัน
อืมแต่
เราไม่ได้ไปนั่งฟังด้วยเนี่ย
ทีนี้เราเราเราแจ้งไปทางเขาไหมคะว่ามันเหมือนกับว่ามัน
เขาก็ทราบฮะว่าอะไรเป็นอะไรฮะมันก็อยู่ที่ว่าเพราะสถานทูตที่นี่ต้องออกวีซ่านี่ครับ
ให้ระวังว่ามี movement
เท่ากับว่าตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยยอมจำนนในการสกัดการเคลื่อนไหวของคุณ
ไม่ใช่ยอมจำนนคุณอย่ากล่าวหาดิฮะมันก็เราก็แจ้งอยู่ตลอดเวลามันก็อยู่ที่ว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไรมันไม่ใช่เป็นข้อมูลใหม่ข้อมูลอันนี้พูดกันมาสองสามปีแล้วเราก็ป้อนไปให้เขาอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเขายังไม่ตัดสินใจเราก็ไปบีบบังคับก็ไม่ได้มันอยู่ที่ดุลพินิจของเขาอยู่ที่ขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมของเขา